สวัสดีค่ะพ้อกันนี่ละจ้ากับน้องเคท เปลี่ยนเสื้อผ้าอีกแล้วจ้า มื้อเช้านี้ใส่ชุดกระโปรงกันไปเฮียนก่อนแล้วไปย้ายเขา อันนี้ก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยจ้าว่าฟังเฮียนขาเฮียนก็มีอีก เมื่อกี้มีพัสดุมาส่งจ้า ไปลักสั่งเกิบให้เอื้อยดาวซักเขาเอิ้นหยังพูดกันเยอะรองเท้าแล้วแต่ว่าหนูเอิ้นเกิบ เอาหนูมาอยู่นี่หนูคือดำแท้บัดนี้ สั่งรองเท้ามาให้เอื้อยดาวจ้ารองเท้าผ้าใบ ให้เอื้อยดาวกับอาอูผู้ละคู่จ้าพอดีเขาเจ้ามาส่งเดี๋ยวก็จะเอาไปให้เอื้อยดาวจ้าเพิ่นน่ะนั่งไลฟ์สดอยู่ เพิ่นก็บ่ทันได้รู้ดอกจ้าเพิ่นรับพัสดุให้พร้อม เพราะว่าหนูย่างมาไลฟ์สดปึ๊บหนูย่างกลับมาเรือนหนูมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเพิ่นว่าให้ไปเปลี่ยนชุดใหม่สิไปเริง บัดทีนี้หนูย่างกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วย่างกลับไป ไปเห็นเพิ่นรับพัสดุให้แล้วก็เลยสิเอามาแกะจ้า เดี๋ยวสิหาผู้ถ่ายคลิปให้ก่อนจ้า ไปแกะพัสดุแล้วก็เอาไปให้เพิ่นเลือก แล้วแต่เพิ่นดอกจ้าว่าเพิ่นสิเลือกหรือว่าจะให้อาอูเลือกก่อนเพราะว่ามันมีสองคู่ ซื้อมาคนละลายจ้าเดี๋ยวให้เพิ่นเลือกเอาว่าเพิ่นสิเอาคู่ใด จ้าเดี๋ยวไปแกะพัสดุกันเลยจ้า หนูมันจะออกได้มันคือเต็มแท้
ตัดเลย
เสียดายกล่อง
บ่ลุ้นแหน่บ่
หืม
บ่ลุ้นแหน่บ่
เดี๋ยวเด้อ ว้ายเสียดายกล่องเด้
เออ กล่องไม่แพงหรอก
ขออนุญาตเท เหงื่อซะแล้วเนาะ นี่ เอาอันนั้นคือบ่ออกไป
ว้าว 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 ว้าว
ตายแล้วมุนซะเนาะเกือบ
แน่
เอา
<laughs>
หนูไม่ได้พูดนะ ลืมไปว่าหนูพูด ถ้าอยากเห็นกล่องก็จะรู้แล้วนะว่ามันเป็นหยัง
ใช่แล้ว ต้องลุ้นไหมเนี่ยว่าของใครอันไหน ไม่ต้องลุ้น
เดี๋ยวไปให้เพิ่นเลือกเอา
อืม
เดี๋ยวสิว่าถูกใจเพิ่น
อ๋อแม่เพิ่งซื้อมา
ฮะ
แม่เพิ่งซื้อมาคู่หนึ่ง ดาวไปซื้อให้
อ๋อตั้งพุ่นน่ะ
อืมเดือนละหัน
มันโดนอยู่ อันนี้อาจจะเป็นไม้ใหม่ก็ได้
โอเค
อันนี้เป็นของขวัญวันเกิด เอื้อยดาวกับอาอูจ้าเดี๋ยวไปให้เพิ่นเลือกเอาหนูซื้อมาสองลายแต่ว่าหนูให้เอื้อยดาวเบิ่งกันละหนูบอกว่าหนูสิซื้อบ่ได้บอกว่าให้เพิ่นดอก เอาหนูเอาออกบ่ได้บัดนี้ แกะกล่องไปละ10 นาที
กำลังอยากได้อยู่ พี่ดาวกำลังอยากได้ ไปเบิ่งสองรอบแล้ว วันหยุด บ่ทันมีถูกใจ
เดี๋ยวๆเอาใส่ถุงดีกว่า ถือไปให้เราเลือก
เออ
จะยางมากกับพอเด้อ
อืม
สวยอ่ะอยากได้ได้บัน
ไหน อ่ะ ให้ดูหน่อย อ๋อ ต้องแม่แล้วล่ะ ลายเนี้ย
เวลาเพิ่นว่าเพิ่นมักสีดำพอดีสีดำอัน ที่รักอัน อาอูเราใส่เกิบเบอร์ใด
39
พอดี39ทั้งสองคู่เลย เอามันคือบ่แบบนี้
นี่
แค่ดำ
สวยงามตามท้องเรื่อง อ๋อ
นี่ตัวนี้เอ้ยดาวว่าอยากได้นี่สีดำ
ลายเดียวกัน แต่คนละสี ผ้าสวย อันนี้จะออกสีครีม มันเป็นเนื้อผ้าสีครีม
อันนี้ว่ายังรู้มาสละ
บ่มาดอกเพิ่นไลฟ์อยู่ คันเพิ่นได้เว้า เพิ่นมาสิไปไส
เพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะบ่มีหมู่ เพิ่นยังถามหาไอ้เต้ยอยู่หั่น ดูเขาเลยสดขึ้น เอา
ผู้กินข้าวก็บ่เป็นตาใหญ่พอโล <laughs> ไป น้องจะเอาไปให้พี่เลือกค่ะ
แม่ก็จะให้ไอ้ดาวเลือกจ้ะ
เพิ่นแอบเซอร์ไพรส์เพิ่นสั่งรองเท้ามาให้ พี่ดาวกับแม่อู ไม่บอกใครเลย ของเพิ่งมาค่ะ
อะไร ไม่อย่าง
แถแดมแถแดมแถแดม
ไม่อย่าง ห้องไผ่ห้องเอ่ยบ่
นี่
งานให้เลือกเอาอันหนึงของเรา ให้เลือกเอาเลือกสีใด
เลือกสีมันต่างกันตรงไหนหนูเขียน
ให้เบิ่ง
ลองแกะดู ลองแกะดู
ให้เลือกเลยหรือยังไง
แต่
อันไหนดีอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
มันยังมี ใครเบิ่งก็ได้ใครจะดาวเบิ่งเบิ่ง
เอาใครเบิงกับใครเบิง อันหายไปโดนๆนี่หายไปนี่วะ
ใครไปแก้นี่ล่ะ
อันนี้คืออะไร เอ้ยอันนี้สวย อันนี้ก็สวย
ใครเบิ่งที่ละสี
อันนี้ก็นั่งเว้าแน่นเหตุนี้นะ
กัน แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวหนูมาติ
แป๊บนึงจะรู้มาก
ย่างไปใส่
เทสหายไป อันไหนสวย
หนูชอบอันไหนล่ะ
ไซส์ไหนอะหนูเคส
น้องให้หนูเลือกก่อนเลยได้นี่
39
39เอ้าแล้วแม่อูเด็
แล้วให้เวลาเลือกก่อนนั่นให้เอาอูก็ได้
หรือหนูจะ
อาอูแล้วเอาสีใดแล้วก็เอาดิ
ให้สิทธิ์แม่เลือกก่อนแล้วแต่หนูนะน้องให้เลือกแล้ว
แล้วแต่
หนูเคสว่าอันไหนสวย
มันก็อ่านมันก็
มันก็สวยทั้งสอง
พอดี สวยทั้งสอง
ชอบอันนี้เอาอันนี้ เอาอันนี้
เอาไหน
เอาหนูเคสซื้อให้วันเกิดว่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาให้อีหลีบ่นี่
ให้
ต้องเก็บปลายทางย้อนหลังอยู่บ่นี่นะ
อีหลี แกะปลายทางย้อนหลัง
อะไรอันนี้เขามาส่งเมื่อกี้นี่บ่
แม่นไปแกะเมื่อกี้นี่
โอ้
แต่ว่าแป๊บนึงแป๊บนึงเหมือนตัว
ก็ว่าอยู่ ในละกล่องน้องเคคือบ่เข้ากล่อง
ไปแกะถ่ายคลิปสวัสดีค่ะ
เอาลืมบัดดี ห้องสวัสดีค่ะ
<laughs> เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
เซอร์ไพรส์สิ
ไปดูหลายรอบมาก อยากได้รองเท้า อยู่ๆก็มีคนแบบว่าเซอร์ไพรส์
ไม่
สมใจอยากแฮง
สมใจอยากแห้ง
ไม่ต้องซื้อวันนี้
บ่ต้องซื้อแล้ว เย้เย้
คือสมันเกิดค่ะวันนี้ดาวมาสั่งให้มอ นี่ไว้ให้อาอูเดี๋ยวถามอาอูมาจ้ะ
นั่นเลย เอาไว้ให้อาอูพาแม่อู้จะมาแรงละมั้ง
มาแรงอาอูมาจะทำเอาให้อาอูมาแรงจ้ะ เป็นยังไงได้ของขวัญ
สวัสดีค่ะน้องดาวแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
หลอดเดียวได้แล้ว
ดีใจค่ะ ดีใจเนาะนั่งไหลสดอยู่ดีจังได้ละว่ายังมาถือของพลุงพลังอยู่ข้างหลัง <laughs> ดีใจค่ะขอบคุณน้องเคสมากๆค่ะ
ตอนแรกหนูคิดว่ามันสิมาว่าทันเด้
เออ
ย่างออกมาเห็นแต่เอื้อยดาวรับพัสดุให้แล้วใครจะเอื้อยดาวบ่แกะก่อน
บ่วันแกะดอกบ่กล้าแกะดอกจักอีหยังของไผให้น้องแกะเองจ้า
เพิ่นไลฟ์สดพร้อมจ้ะทั้งไลฟ์สดทั้งถ่ายคลิปบัดนี้
ดีใจเพราะว่าอยากได้ เป็นรุ่นที่อยากได้ค่ะแล้วน้องซื้อให้ขอบคุณน้องเคสมากๆค่ะ วันที่ 24เดือนใดก่อนน้องเคส
เดี๋ยว มันมกราเอาทอง5 บาทเด้อ
เดือนมกรา อันท่องหาบัตรเองสิไปหามาจะใส่เนาะ
ทอง5บาท
สิไปหามาจะใส่ท่องหาบัตรเอาอันนี้เอาเหรียญบาทเอาเหรียญบาทหาเหรียญก่อนไหนบ่ <laughs> เดี๋ยวเสียไปซุปท่องเนาะ
เวลาก็ทั้งไลฟ์สดจ้ะ
หาแม่
ให้นางอะนะ
เป็นค่ะตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยอยู่นู่น
ให้นางอะ
ตุ้ยมาเลย
มาพี่ เพิ่นก็ห้องตะกี้เขาแล้วจ้ะ
อยู่ใส่ ทำคลิปหวานๆให้แม่เบิ่งแน
แล้วห้องตะกี้เขาแล้วแล้วก็มันก็สิย่างมาอยู่ดอกคือ
่ เพื่อนที่เขามาเดี๋ยว
สิไปไส ก็จะฟ้าวไทยเนี่ย
ฝากให้น้องเคสแต่งตัวแบบนี้ทุกวันน่ารักน้องเคสได้ยังให้ดีดาวเนาะ
<laughs>
ถ้าสิเปิดแกะกล่องเดี๋ยวถ้าเฮ็ดคลิปแกะกล่องน้องเคส ถ้าเฮ็ดคลิปแกะกล่องดีกว่า งามแท้ขอบคุณค่ะ
เฮ็ดที่หลังเดี๋ยว เราแต่กลับมาถ่ายคลิปเดี๋ยวถ่ายลงพร้อมกัน เดี๋ยวพอดีลงพร้อมกันก็ได้
น้องน่ารักให้ของขวัญวันเกิดพี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเอ้าคือเมื่อไรบ่
เดี๋ยวทั้งยังอาอูจ้ะ ไปแล้วเพิ่นไปเฮ็ดงานคือ
มาแรกเพิ่นสิมาอีกบ่น้องเคส
บ่รู้เห็นว่ามีไลฟ์สดอิหยังของเพิ่นแล้วบ่รู้จักนำ
เพื่อนเพิ่นมาเนี่ยเด้อเพื่อนเพิ่นเงินมาเนี่ยเด้อมาแรงไม่กินหมูกระทะน้ำกัน มากินเค้กด้วยกัน
แล้วก็สิมาอยู่ดอกแต่ว่าก็
น้องดาวน้องเคสหุ่นดีเหมือนพี่แพรเลยขอบคุณค่ะเขียนคิ้วแต่งหน้าให้น้อง
จักไลฟ์สดอิหยังของเพิ่น เดี๋ยวยังอีก คู่หนึ่งจ้ะเดี๋ยวถ้าให้อาอูมื้อแลงนี้
เทพธิดาแม่ค่ะตาหน่อยได้ค่ะเดี๋ยวก่อนเขาเริ่มแล้วสิแต่งให้น้องอยู่
จ้าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อจ้าเดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็ฝากค่ะได้ติดตาม เป็นน้องตุ้ยนุ้ยด้วยดีน้องดาวแต่น้องตุ้ยไม่กล้ามา
บ๊ายบาย